ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีการนับนันนะครับผมอันนี้มันออกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับพอดีเพิ่งเห็นนะ Google ออกคำเตือนนะความปลอดภัยฉุกเฉินนะสำหรับผู้ใช้ Chrome นะครับผม 3.2 พันล้านคนนะมันกำลังถูกโจมตีนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นการอัปเดตฉุกเฉินนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าอัปเดตยังไงนะครับ ผมทำให้ดูนะ Customize นะครับผมไปที่ Help นะครับ about Google Chrome นะครับ จากนั้นเช็คเวอร์ชันนะครับอัปเดตนะครับผมพยายามเช็คให้เร็วที่สุดอัปเดต Chrome ให้เร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็อย่าลืม restart นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะวิธีการอัปเดต Chrome นะครับวิธีการทำยังไงนะรอตรงหน้าจอนี้นะครับผมแล้วก็ให้มันอัปเดตนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องด่วนนะครับผมสำหรับทุกท่านที่ใช้ Chrome นะ รีบอัปเดตนะครับเพราะว่ามันมีการโจมตีที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับผมทำไมผมถึงบอกให้อัปเดตนะครับผมส่วนหนึ่งของ extension นะครับผมที่คุณใช้อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น MetaMask นะครับผม Phantom นะครับLuna Terra นะครับผมหรือแม้แต่ไอตัว Tron Link แม้แต่ Crypt นะครับผมหรืออื่นๆนะครับผมที่อยู่ในกระเป๋าของคุณนะครับผมมันอยู่ภายใต้Chrome นะครับผมถ้าคุณไม่อัปเดต Chrome นะครับปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมเสร็จแล้วกด relaunch นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะฮะรอ relaunch แป๊บหนึ่ง ไม่นานครับไม่นาน มันอาจจะช้าไปหน่อยนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับผมแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ตามวันหนึ่งก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากถ้าไม่ได้เข้าเว็บเถื่อนหรือเว็บโปนะครับผม รอแป๊บนะฮะในการอัปเดตมันนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ เห็นคลิปนี้นะครับผมให้รีบจัดการโดยเร็วที่สุดนะครับผมเท่าที่จะทำได้นะครับผมเพราะว่า เมื่อคุณพลาดไปแล้วนะครับผมมันหมดตัวได้ง่ายนะ เช็คอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 99.0 นะครับผมอย่างที่คุณเห็นนะอันนี้99.0 4844.84 นะครับผมเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่ป้องกันการโจมตีนะครับผมของตัว Google Chrome ได้ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้รับประกันเต็มร้อยนะฮะยังไงก็ตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอีกครั้งนะครับผมย้ำเตือนอีกครั้งนะครับใครที่ใช้ Chrome นะครับผมอัปเดตโดยด่วนนะครับผมเพราะมันป้องกันการโจมตีนะครับผมจาก ไม่ว่าจะเป็นแฮกเกอร์เกาหลีเหนือหรือรัสเซียนะครับก็ว่ากันไปนะเพราะ Chrome มันเป็นเว็บไซต์ของทางฝั่งอเมริกานะครับผมปัญหามันเลยอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆกับผู้ใช้ Chrome นะครับผม ย้ำนะ สำคัญนะครับผมอันตรายจริงนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ